ส่วนฤดูกาลแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งของดีของเด็ดประจำปีเลยก็คือลูกตาลค่ะ เริ่มวางขายกันแล้วนะคะ ลูกตาลนาที่ชาวโคราชที่เขาว่างเว้นจากการทำนาในช่วงนี้ ก็ไปหาปีนต้นตาล เพื่อที่จะเก็บลูกตาลมาวางขายเพียงแค่ถุงละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ริมถนนสายประทายพุทธไทยสงฆ์ตำบลทุ่งสว่าง อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ช่วงนี้จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีชาวบ้านนำลูกตาลมาแกะใส่ถุงวางขาย ริมสองข้างทางกันหลายเจ้าเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือนายเรืองศักดิ์ชัยภูธรอายุ 34 ปีค่ะ ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้ที่ว่างเว้นจากการทำนาตนเองกับเพื่อนบ้านก็จะไปหาปีนต้นตาลเก็บลูกตาลมาจากทุ่งนา แล้วก็มานั่งผ่าแกะเอาเฉพาะลูกตาลสดที่อยู่ข้างใน ใส่ถุงวางขายในราคาถุงละ 20 บาท ซึ่งช่วงนี้ลูกตาลออกผลผลิตน้อยมาก เพราะเดี๋ยวนี้ชาวนาส่วนใหญ่เขาตัดต้นตาลกันทิ้ง ในแต่ละวันชาวนาก็จะไปหาปีนต้นตาล เก็บลูกตาลมาแกะขายได้วันละ 100-200 ถุง จึงทำให้มีรายได้เฉลี่ยจากการแกะลูกตาลขายวันละ 2-3,000 บาท บางวันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า เนื่องจากช่วงนี้ลูกตาลตามทุ่งนาเพิ่งออกผล จึงทำให้ยังเก็บได้น้อย โดยปกติแล้วลูกตาลจะออกผลมากในช่วงฤดูแล้ง และจะมีรสชาติหวานอร่อย จึงทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด และคนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณถนนสายนี้ ก็มักจะจอดซื้อกันเป็นประจำ ทำให้แต่ละครอบครัวก็มีรายได้เสริมเป็นอย่างดี จากการเก็บลูกตาลมานั่งปลอกขายอยู่ริมถนน สายประทายพุทธไทยสงฆ์ท่านใดผ่านไปแวะอุดหนุนชาวบ้านกันได้นะคะ